สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮุลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุอัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิเราะฮุอะลาดีนิกุลลิฮิวะลากัริฮัลมุชริกูน อัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราได้คุยกันถึง ความเป็นจริงของตัวเรานะ หรือว่า เราพยายามบอกให้เรารู้จักตัวเองให้มากนะครับ อย่าเที่ยวไปรู้จักชาวบ้าน นะ บางคนเนี่ยรู้จักไปหมดเลยคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ลืมมองดูตัวเองนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราดูจากอายะห์กุรอานนี่พระองค์พูดไว้สั้นๆนะให้เราเข้าใจนะครับ วะลาตะกูนูกัลลซีนะซุลลอฮ์ฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุมนะครับ อัลลอฮ์บอกไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าเป็นดั่งเช่นคนที่ลืมอัลลอฮ์ เพราะพระองค์นั้นจะทำให้พวกเจ้าลืมตัวของสู่เจ้าเอง นะครับถ้าเราฟังดูนี้อาจจะ ธรรมดา นะครับหรือว่าอาจจะเข้าใจบางส่วน แต่ถ้าเราศึกษาไปเรื่อยๆเรารู้ว่าการที่เราลืมตัวเองเนี่ยนะครับ อันเกิดมาจากลืมอัลลอฮ์พอลืมตัวเองเนี่ยรู้จักตัวเองเราก็เที่ยวไปรู้จักชาวบ้านเขาหมดเลย นะครับว่าคนนั้นเป็นงั้นคนนี้เป็นอย่างนี้นะเราเป็นใครนะครับ ลืมเหมือนกันเราเป็นใคร นะ ไม่สามารถจะเข้าใจได้ แต่พระองค์ได้เตือนไว้แล้วฉะนั้นถ้าคนเราเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์เนี่ยเรื่องการสอดรู้สอดเห็นจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเราจะสนใจตัวเองมากกว่าที่จะไปสนใจคนอื่น นะครับอย่างนี้ต้นนั้นแต่ละคนเนี่ยจะมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปสอดส่องข้อผิดพลาดของคนอื่นเขา นะครับแต่จะสอดส่องข้อผิดพลาดของตัวเราเองมากกว่า ว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนอย่างไรนะครับแล้วก็หาทางแก้ไขปรับปรุงนะไม่ใช่ไม่รู้ว่าข้อผิดพลาดแล้วก็นิ่งเฉยไม่ได้ นะเรามีข้อผิดพลาดอะไรแล้วเนี่ยต้องรีบแก้ไขปรับปรุงเลย นะครับไม่ใช่ปล่อยไม่เป็นไรนะฮะอย่างที่เขาก็จะปล่อยกันไปเรื่อยนะครับแต่เราก็เที่ยวไปดูคนอื่นเขาว่าเขาทำแบบไหนทำอย่างไรรู้ไปหมดนะฮะ คนนั้นเป็นแบบนั้นคนนี้เป็นแบบนี้อันนี้คือสิ่งหนึ่งอันเนื่องมาจากเราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราลืมอัลลอฮ์ วันนี้จึงต้องบอกว่าเราต้องกลับมา ดูมาศึกษามารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้นแล้วเรื่องราวของการสอดรู้สอดเห็นนะครับความไม่เข้าใจกับบุคคลอื่นเหล่านี้เนี่ยมันจะหายไปจากความรู้สึกเลยทีเดียวนะครับ จะไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดถึงเรื่องคนอื่นแต่ว่าเราจะคิดถึงตัวเราให้มากที่สุด นะอันเนื่องจากความยำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือว่าเนื่องจากการที่เราทั้งหลายนั้น กลัวการลงโทษของพระองค์นะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นบาป นะครับเมื่อเป็นบาปเนี่ยมันก็มีการลงโทษนะครับ นะแน่นอนนะไม่ว่าการลงโทษเราจะมาในรูปแบบใดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการลงโทษที่หนัก นะครับหนักยิ่ง รุนแรงยิ่ง อันตรายยิ่งนะครับทั้งหมดเหล่านี้ทำให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น เกิดความ ยำเกรงแล้วก็หลีกห่าง นะครับไปจาก ความชั่วร้ายต่างๆเหล่านั้นนะครับ แล้วก็หันมาดูตัวเราคนใดก็ตามที่รู้จักตัวเองมากขึ้นเนี่ยนะครับ เขาเหล่านั้นนั้นจะเป็นคนที่ ยอดเยี่ยมมาก นะเป็นคนดี นะครับพยายามดูตัวเราแล้วก็ศึกษานะครับ นะไม่ใช่ว่าเราควรจะดูตัวเราอย่างเดียวนะจริงๆนั้นเมื่อเรารู้ว่าอะไรดีเนี่ยก็บอกด้วย บอกคนอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าท่านอิสลามมาเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ ชี้แนะ บอกกล่าวไม่ใช่เป็นผู้ที่ให้ฮิดายะห์นะ เป็นผู้ชี้แนะบอกกล่าว นะครับเราก็นำสิ่งเหล่านี้นะฮะมาชี้แนะบอกกล่าว แต่ไม่ได้สอดรู้สอดเห็น นะต้องชี้แนะบอกกล่าวในเรื่องดีๆ นะครับ แล้วก็หยุดยั้งในสิ่งเลวร้ายไม่ดีที่เลวร้าย จะแตกต่างจากสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นเที่ยวไป เอาของคนอื่นมาความผิดความไม่ดีหรือว่า สิ่งที่เขาเหล่านั้นได้กระทำไว้เนี่ยเอา มาเป็นอะไรนะเป็นข้อ ต่อรองบางคนก็เป็นที่ต่อรองเลยนะ ต่อรองกับ ผลได้ข้อได้ข้อเสียต่างๆของแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับว่าเราจะไม่เป็นบุคคลต่างๆเหล่านั้นนะครับเพราะเรายำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรารักพระองค์แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง ผลสะท้อนเหล่านี้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เราไปกระทำกับบุคคลอื่นนะฮะแล้ววันหนึ่งเนี่ยบุคคลอื่นเขาก็กระทำกับเราด้วยนะครับ จะคิดว่าเราเป็นผู้กระทำฝ่ายเดียวสินะครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ถูกกระทำได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเราคงจะหันมาทำความดีมาใส่ใจในเรื่องราวที่อิสลามสอนนะครับมาใส่ใจในเรื่องอามันอิบาดะห์นะความศรัทธาความเชื่อมั่น ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยจะหายไปจากตัวเราเองโดยที่เราเองก็ไม่ได้คิดเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกเลยว่าเราต้องไปสนใจกับคนอื่นมากนักนะครับในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆของคนอื่นนะครับและสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เพื่อเอามาเป็นข้อต่อรองและต่อรองในการที่เราจะ กระทำอะไรสักอย่างหนึ่งต่างเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็อยากจะให้เราทั้งหลายมองให้มากนะครับว่าชีวิตคนเรานั้นไม่ได้อยู่แค่วันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นแต่ชีวิตของเราต้องอยู่ไปจนถึงวันกิยามะห์และวันแห่งการตอบแทนที่พระองค์จะมอบให้กับเราด้วยเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะหลีกห่างจากการเป็นคนสอดรู้สอดเห็นแต่จะกลายเป็นคนที่สนใจกับตัวเองได้มากขึ้นนั่นคือความสำเร็จของคนที่ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราจะกลับมาคุยกันในโอกาสต่อๆไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน